ท่านผู้ชมทุกท่านครับ มื้อนี้ ช่องทอนทีวีครับ นำเสนอยาสีฟันสมุนไพรอัณณ์จันทน์ เป็นแบรนด์ของคนบ้านเมืองเก่า ชื่ออัณณ์จันทน์นี่ชื่ออยู่บ้านเมืองเก่าตำบลบ้านยางอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ อัณณ์จันทน์เนาะ ขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกนะครับ มีเปปเปอร์มินต์เมนทอลการบูรกระเม็งสารสกัดจากเปลือกมังคุดสารสกัดจาก รากชะเอมเทศแล้วก็น้ำมันใบกานพลูนะครับนี่แกะกล่องเดี๋ยวสิแปรงให้เบิ่ง ก่อนสิเป็นยาสีฟันสมุนไพรอัณณ์จันทน์ ผม มีขนาดทดลองใช้จากบริษัทก่อน ใช้จนหมดละเกลี้ยงตับใช้อยู่เดือนกว่าหลอดนี่อัณณ์จันทน์คือกันครับใช้ได้เดือนกว่า เอาสิมารีวิวกันเลยครับ มีนายห้างจัดเอง นะฮะบ่ต้องใส่หลาย บ่ต้องใส่หลายเด้อ ใส่ นิดเดียวเท่าเมล็ดถั่วเขียว เห็นบ่ นิดเดียวเองครับ และแปรงแห้งซ้ำนะ แปรงแห้งซ้ำ ขั้นหนามาเตหน้า เดี๋ยวนะ แปรงให้เบิ่ง ขันก็บ่ได้เตรียมมาดอก ครับท่อเม็ดถั่วเขียวน้อยๆแต่ว่าผมเองเนี่ย ผู้ผลิตผู้จำหน่ายเองเนี่ย ใส่ทองหัวไม่ขีดไฟ อันที่เริ่มเย็นขึ้นครับ แล้วก็จะมีพวก นะ ว่าแต่ว่า ของวิดีโอเจ้าบ่เปิดแฟลชเนาะเอาไว้หยังหรอก นะอาจจะมืด มันเริ่มมีฟองครับ พี่น้องอย่าขี้เดือดปากเด้อ มันที่เริ่มเย็นหอมเปปเปอร์มินต์เมนทอลการบูร กระเม็งสารสกัดจากเปลือกมังคุด น้ำมันใบกานพลู นะครับ ฟองละเอียดละเอียดเด้ เอา ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ ยาสีฟันสมุนไพรอัณณ์จันทน์ หอม โล่ง โล่งปาก สะอาดปาก เย็น ใช้นิดเดียวทำให้ตัวเขียวปากสะอาด โอเค ขอบคุณครับ มือกล้องยังตามมาเบิ่งบัดล้างปากอยู่นะครับ 10 บ้านซา ห้าบ้านลือ ขนาดทดลองก็สิประมาณนี้ก่อน คันขายดี ทำตลาด ทะลุปรุโปร่งก็สิหลอดใหญ่ขึ้นนะครับ คือการเฮ็ดยาสีฟันเนี่ย เฮาสิออกหลอดใหญ่เลยบ่ได้ เพื่อมันการตลาดบ่ดี เฮาจะต้องแบบพกพา แบบเปิดตลาดก่อนนะครับ ถ้ามันขายดี เฮาสิหลอดใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น แต่ว่ามันใช้เงิน
มีข่าวดีมาฝาก เปิดผลิตภัณฑ์ใหม่ ด้วยยาสีฟันสมุนไพรอัณณ์จันทน์ ยาสีฟันสมุนไพรอัณณ์จันทน์ สูตรสมุนไพรแท้ ซอยฟันขาวสะอาด ลมหายใจหอมสดชื่น ช่วยลดกลิ่นปาก ใช้นิดเดียวปากสะอาด ผลิตโดยบริษัทวัตถุทรจำกัด เลขที่จดแจ้ง 13-1-64000-12223 จัดจำหน่ายโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดวิทยุเมืองเก่า โทรศัพท์ 064 254 4583